สวัสดีค่ะ น้องแนทตี้พระเครื่อง อี พี นี้เป็น อี พี ที่ห้าร้อยกันแล้วนะคะ คุณลูกค้า คุณลูกค้าเก่าคุณลูกค้าใหม่นะคะ ท่านใดดูแล้วชอบดูแล้วสนใจองค์ไหนก็โทรมาปิดกับหนูได้นะคะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สอง เก้า ศูนย์ สี่ ห้า เจ็ด สาม ห้า ไอ ดี ไลน์ เบอร์เดียวกับเบอร์โทรเลยนะคะ ศูนย์ เก้า สอง เก้า ศูนย์ สี่ ห้า เจ็ด สาม ห้า นะคะ ของหนูมีแต่ผ้าสวยๆเลยนะ ผ้าบ้านๆนะคะ ท่านใดชอบสนใจองค์ไหนก็โทรมาปิดกับหนูได้นะคะ เราไปเริ่มรายการแรกกันเลยนะคะ เป็นรายการที่หนึ่งนะคะ รายการที่หนึ่งนี้เป็นพระกิ่งชัย พระ พระชัยวัฒน์นะคะ บวรนะคะ นี่นะคะ พระกิ่งชัยวัฒน์นะคะ บวรนะคะ เดี๋ยวหนูให้ดูเนาะ เดี๋ยวแป๊บนะคะ อ่านี่นะคะ สวยๆเลยนะคะ คุณลูกค้าสวยมากเลยนะ อันนี้หนูเอาสามร้อยบาทนะคะ สามร้อยบาท คุณลูกค้าท่านใดชอบสนใจโทรมาปิดได้นะคะ สวยจริงๆนะคะ สามร้อยบาทนะคะ พระกิ่งชัยวัดบวรนะคะ สนใจโทรมาปิดได้นะ สวยๆนะคะ คุณลูกค้าสวยจริงๆนะคะ พร้อมเอ่อกล่องนะคะ ต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สองนะคะ รายการที่สองนี้เป็นรูปถ่ายหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะคะ รูปถ่ายหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนี้หนูเอาสามร้อยบาทนะคะ สามร้อยบาท คุณลูกค้าท่านใดชอบสนใจโทรมาปิดได้นะคะ สามร้อยบาทนะคะ ต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สามนะคะ รายการที่สามนี้เป็นเหรียญจตุพิธพรชัยนะคะ หลวงพ่อกวยนะคะ เหรียญนี้หนูเอาสามร้อยบาทนะคะ เหรียญสวยๆเลยนะคะ คุณลูกค้า สนใจโทรมาปิดได้นะคะ สวยมากๆเลยนะ นี่นะคะ สามร้อยบาทนะคะ ต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สี่นะคะ รายการที่สี่นี้เป็นเหรียญหลวงพ่อเทียมวัดกษัตราธิราชนะคะ เหรียญนี้หนูเอาสามร้อยบาทนะคะสามร้อยบาท สวยมากๆเลยนะคะ เหรียญหลวงพ่อเทียมวัดกษัตราธิราชนะคะ สวยจริงๆนะคะสามร้อยบาทนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่ห้านะคะ รายการที่ห้านี้เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะคะ เหรียญหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนี้หนูเอาสามร้อยบาทนะคะสามร้อยบาท เหรียญสวยๆเลยนะคะ สนใจโทรมาปิดได้นะ นี่นะคะ สามร้อยบาทนะคะ เหรียญหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่หกนะคะ รายการที่หกนี้เป็นพระชัย วัดสุทัศน์นะคะ องค์นี้หนูเอาสามร้อยบาทนะคะสามร้อยบาท พระชัยวัดสุทัศน์สามร้อยบาทนะคะ สวยๆเลยนะ สนใจโทรมาปิดได้นะคะ สามร้อยบาทนะคะองค์นี้ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่เจ็ดนะคะ รายการที่เจ็ดนี้เป็นพายอดธงนะคะพายอดธงไม่รู้ที่เหมือนกันนะคะ คุณลูกค้าท่านใดรู้ที่ชอบสนใจโทรมาปิดได้นะคะ สวยๆเลยนะ องค์นี้หนูเอาสามร้อยบาทนะคะสามร้อยบาท สวยมากๆเลยนะคะ พระยอดธงนะคะสามร้อยบาทนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่แปดนะคะ รายการที่แปดนี้เป็นพระชัยไม่รู้ที่เหมือนกันนะคะองค์นี้ คุณลูกค้าท่านใดรู้ที่ชอบสนใจโทรมาปิดได้นะคะ องค์นี้หนูเอาสามร้อยบาทนะคะสามร้อยบาท สวยๆเลยนะคะ คุณลูกค้า พระชัยไม่รู้ที่เหมือนกันนะคะสามร้อยบาทนะคะ สวยมากๆเลยนะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่เก้านะคะ รายการที่เก้านี้เป็นเหรียญหล่อเกจินะคะ เอออันนี้หนูเอาสามร้อยบาทนะคะสามร้อยมีสองหน้านะคะคุณลูกค้า จากหลวงพ่ออะไรเหมือนกันนะ สามร้อยบาทนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สิบนะคะ รายการที่สิบนี้เป็นหลวงพ่อทวดเนื้อว่านนะคะหลวงพ่อทวดเนื้อว่านนี้หนูเอาสามร้อยบาทนะคะองค์นี้สามร้อยบาทนะ สนใจโทรมาปิดได้นะคะคุณลูกค้าสวยๆกันเลยนะคะ สามร้อยบาทนะคะ หลวงพ่อทวดเนื้อว่านนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สิบเอ็ดนะคะ รายการที่สิบเอ็ดนี้เป็นพระสมเด็จนะคะองค์นี้หนูเอาสี่ร้อยบาทนะคะสี่ร้อยบาท สวยๆเลยนะ ชอบโทรมาปิดได้นะคะคุณลูกค้า พระสมเด็จนะคะสี่ร้อยบาทนะคะองค์นี้ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สิบสองนะคะ รายการที่สิบสองนี้เป็นพระสมเด็จนะคะ มันจะตรงขอบมันจะ กลมๆมนๆนะคะคุณลูกค้าเอ่ออันนี้หนูเอาสามร้อยบาทนะคะสามร้อยบาทคุณลูกค้าท่านใดชอบสนใจโทรมาปิดกับหนูได้นะคะพระสมเด็จองค์นี้สามร้อยบาทนะคะ สวยๆเลยนะคะคุณลูกค้า นี่นะคะ สามร้อยบาทนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สิบสามนะคะ รายการที่สิบสามนี้เป็นพระ วัดเงินคลองเตยนะคะองค์นี้หนูเอาสามร้อยบาทนะคะสามร้อยบาท วัดเงินคลองเตยนะคะสามร้อยบาทนะคะสวยๆเลยนะสนใจโทรมาปิดได้นะคะ คุณลูกค้าชอบองค์ไหนสนใจองค์ไหนโทรมาปิดกับหนูได้นะคุณลูกค้าจะได้พระสวยๆไปครอบครองนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สิบสี่นะคะ รายการที่สิบสี่นี้เป็นพระสมเด็จหลวงปู่จันทร์วัดฉงหรำนะคะ องค์นี้หนูเอาสามร้อยห้าสิบบาทนะคะสามร้อยห้าสิบบาทพระสมเด็จหลวงปู่จันทร์วัดฉงหรำนะคะ สวยๆเลยนะคะสนใจโทรมาปิดได้นะสามร้อยห้าสิบบาทนะคะองค์นี้ นี่นะคะสวยมากๆเลยนะคะคุณลูกค้า ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สิบห้านะคะ รายการที่สิบห้านี้เป็นผ้าผงจินดามณีนะคะหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะคะองค์นี้หนูเอาสามร้อยห้าสิบบาทนะคะ สามร้อยห้าสิบบาทนะสวยๆเลยนะคะคุณลูกค้า ผงยาจินดามณีหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะคะ ไม่เหมือนกับของเมื่อวานนะ <laughs> อ่าอันนี้สามร้อยห้าสิบบาทนะคะ สวยๆเลยนะสนใจโทรมาปิดได้นะคะคุณลูกค้า ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สิบหกนะคะ สิบหกนี้จะเป็นเครื่องรางนะคะคุณลูกค้าเอ่อเป็นเครื่องรางแรกกับหมอนนกกระแตนะคะคุณลูกค้าเห็นกันชัดไหมคะ นี่นะคะสองชิ้นนี้หนูเอาสี่ร้อยบาทนะคะ เป็นเครื่องรางแรกกับหมอนนกกระแตนะสี่ร้อยบาทนะคะสนใจโทรมาปิดได้นะคะคุณลูกค้า สวยๆเลยนะ เป็นแรกกับหมอนนกกระแตนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สิบเจ็ดนะคะ รายการที่สิบเจ็ดนี้จะเป็นเครื่องรางม้าเสพนางนะคะครูบาวังทาชาตินะคะ อ่าอันนี้หนูเอาสามร้อยบาทนะคะสวยๆเลยนะคะคุณลูกค้าสวยมากเลยนะ สนใจก็โทรมาปิดได้นะคะ เครื่องรางม้าเสพนางนะคะครูบาวังทาชาตินะคะ สามร้อยบาทนะคะ สวยๆเลยนะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สิบแปดนะคะ สิบแปดนี้จะเป็นพระชินราชนะคะคุณลูกค้า อ่าเห็นกันชัดไหมคะแต่สวยมากๆเลยนะเป็นลูกแก้วนะคะคุณลูกค้าพระชินราชเป็นลูกแก้วนะมีที่ เอ่อฐานอ่ายองด้วยนะคะคุณลูกค้านี่นะ อันนี้หนูเอาสามร้อยบาทนะคะ อันนี้มัน มันอันนี้เนาะ แต่พระนี่สวยมากๆเลยนะคะคุณลูกค้าสวยจริงๆเลยนะคุณลูกค้าท่านใดชอบสนใจโทรมาปิดได้นะคะนี่นะคะสามร้อยบาทนะคะ อาจตรงนี้จะอาจจะ ลูกแก้วอาจจะหมอกแต่ว่าพานี้สวยนะคะตัวจริงสวยสวยสวยมากๆเลยนะสามร้อยบาทนะคะคุณลูกค้าท่านใดชอบสนใจโทรมาปิดกับหนูได้เลยนะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สิบเก้านะคะ สิบเก้านี้จะเป็นนางกวักนะคะแม่นางกวักหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนะคะ เออแม่นางกวักในหนูเอาสี่ร้อยบาทนะคะสวยๆเลยนะคะคุณลูกค้าสวยจริงๆนะคะสนใจโทรมาปิดได้นะคะสี่ร้อยบาทนะคะแม่นางกวักนะคะ สวยๆเลยนะ นี่นะคะสี่ร้อยบาทนะคะองค์นี้คุณลูกค้าท่านใดชอบสนใจโทรมาปิดกับหนูได้นะ สวยๆเลยนะคะ นี่นะคะสี่ร้อยบาทนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่ยี่สิบเป็นรายการสุดท้ายนะคะ รายการสุดท้ายนี้เป็นรูปถ่ายหลวงพ่อทวด เอ่อ สองพัน ห้าร้อยศูนย์ห้า ปีสองห้าศูนย์ห้านะคะ นี่นะคะ หลวงพ่อทวดสวยๆเลยนะคะ คุณลูกค้าสวยมากๆเลยนะ นี่นะคะ ข้างหลังก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อืม ตอนนี้ปวกขึ้นกินหมดแล้วมะ ปวกมันมันขึ้นทำราย เอ่อ ทำรังแล้วมั้งเนี่ย หรือว่ามดก็ไม่รู้เนี่ย <laughs> เดี๋ยวแป๊บนะคะ นี่นะคะ รูปถ่ายหลวงพ่อทวดนะ คุณลูกค้าบะเอ่อ อันนี้หนูเอาสามร้อยห้าสิบบาทนะคะ สามร้อยห้าสิบบาท สนใจโทรมาปิดกับหนูได้เลยนะคะ รูปถ่ายหลวงพ่อทวดนะคะ สามร้อยห้าสิบบาทนะคะ คุณลูกค้าท่านใดชอบสนใจโทรมาปิดกับหนูได้นะ สุดท้ายนี้นะคะ ของ อี พี ที่สี่ เอ้ย ห้าร้อยนี้นะคะ น้องแนทตี้พระเครื่องนะคะ ก็ขอขอบคุณคุณลูกค้านะคะ คุณลูกค้าเก่าคุณลูกค้าใหม่นะคะ ท่านใดดูแล้วชอบดูแล้วสนใจองค์ไหนก็โทรมาปิดกับหนูได้นะคะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สอง เก้า ศูนย์ สี่ ห้า เจ็ด สาม ห้า ไอ ดี ไลน์ เบอร์เดียวกับเบอร์โทรเลยนะคะ ศูนย์ เก้า สอง เก้า ศูนย์ สี่ ห้า เจ็ด สาม ห้า นะคะ ของหนูมีแต่ผ้าสวยๆเลยนะ ผ้าบานๆนะคะ ท่านใดชอบสนใจองค์ไหนก็โทรมาปิดกับหนูได้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ เวลาหนูเอาคลิปใหม่ๆลงนะ คุณลูกค้าจะได้เห็นเป็นคนแรกจะได้พัดสวยๆไปครอบครองนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ